The picture of the wanted is complete. Please have a look.
Great! All thanks to that foreign lady. She must be good at painting.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Inception นะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้จะเป็นคลิป Preview Getian หรือว่าพี่นกนั่นเอง ต้องขอบอกก่อนว่าตัวชื่อสกิลหรือว่าชื่อเฉพาะบางอย่างก็อาจจะไม่เหมือนกับที่ตัวเกมออกมาจริงๆในเซิร์ฟ Global นะครับ เพราะว่ายังไม่มีพูดถึงในคลิป Official เลย ก็ต้องขออภัยแล้วเดี๋ยวผมจะมาตามอัปเดตภายหลังนะครับ หลังจากที่ตัวละครเข้าเกมแล้วในช่องคอมเมนต์แล้วกัน Getian เป็นตัวละครเผ่า Beast โจมตีกายภาพสาย support เน้นการใช้ debuff ศัตรูมี damage ช่วยเหลือทีม แม้จะไม่ได้เป็นก้อนใหญ่ๆ แต่ก็สร้างความเสียหายได้ในระดับหนึ่งสำหรับ mechanic ใหม่ของพี่ Getian เนี่ยก็จะมีในส่วนของ Channel ก็ใครที่ฟังคลิปจิ้วเหนียงซื่อไปก็ให้ลืมๆไปนะครับ เพราะว่า Channel ของแต่ละตัวเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน แต่มีจุดที่เหมือนกันก็คือเมื่อใช้แล้วจะเป็นการแปะ buff ประเภท Channel ให้กับตัวผู้ใช้เองนะครับ ก็เป็นเหมือนสถานะหนึ่งแล้วกัน แล้วก็จะมีในส่วนของ Array เป็นการกางอาณาเขต หรือว่าจะเรียก buff สนามก็ได้ เราจะเห็นตัวอย่างอาณาเขตเนี่ยได้จากตัวบอสกวางคู่นะครับ ถ้าใครเล่นตัวส่วนของเนื้อเรื่อง main event มาก็จะเห็น โดยดูได้จากทางด้านซ้ายบน ตัวอาณาเขตนี้ในการต่อสู้ก็จะแสดงผลได้ครั้งละ 1 อันเท่านั้น นั่นก็หมายความว่าถ้ามีอาณาเขตกลางอยู่แล้วอันหนึ่งเนี่ย เมื่อใครก็ตามกางอาณาเขตซ้ำอาณาเขตใหม่ก็จะเกิดผลทับอันเดิมไปทันที มาดูกันที่ส่วนของสกิล สกิลที่ 1 O Bones เป็นสกิล debuff โจมตีเป้าหมายเดี่ยวทำความเสียหายทางกายภาพ หลังจากนั้นจะทำการแปะ debuff Shape of Bones กับเป้าหมายเป็นระยะเวลา 2 turn ศัตรูที่ติด debuff Shape of Bones จะลดพลังป้องกันกายภาพ 15%แล้วก็จะถูกสร้างความเสียหาย Genesis เพิ่มเติม 30%ด้วยเมื่อได้รับการโจมตีใดๆนะครับสกิลที่ 2 Unique Bearing ทำการไล่คาถาเข้าสถานะ Bone Reading ซึ่งตัว Bone Reading เนี่ยก็จะเป็นสถานะประเภท Channel แล้วก็จะได้รับในส่วนของ Eureka ด้วยนะครับ ตัว Bone Reading ถ้ามีสถานะนี้อยู่ในตอนจบ turn จะทำการจ่าย Eureka 2 หน่วยเพื่อไล่สกิล Admonition แล้วก็ถ้ามีตัวในส่วนของ Eureka ไม่พอที่จะจ่ายก็จะใช้ที่มีที่เหลือเนี่ยทั้งหมดนะครับ ถ้าหลังจากใช้สกิล Admonition ไปแล้ว Eureka หมดสถานะ Bone Reading ก็จะหายไปด้วย ในส่วนของสกิล Admonition ที่ไล่ออกมาเนี่ยจะทำการโจมตีหมู่สร้างความเสียหายกายภาพ 120%ใส่ศัตรูที่ติด debuff Shape of Bones การโจมตีนี้จะไม่นับเป็น Extra Action หรือ Follow Up Attack นะครับ ในส่วนของ Skill Ultimate I Shall Walk Access and Know เมื่อใช้แล้วก็จะได้รับ Eureka 3 หน่วย แล้วก็ทำการกางอาณาเขต A Pro s a f y O เป็นระยะเวลา 3 turn แปะ debuff Shape of Bones ใส่ศัตรูทุกตัวเป็นระยะเวลา 3 turn โดยตัวอาณาเขตอันเนี้ยตัวละครฝั่งเราจะได้รับ damage โบนัส 20%และเมื่อตัวละครที่เป็นตัวโจมตีกายภาพโจมตีจะได้รับโบนัส damage อีก 20%นะครับ ก็คือตัวกายภาพก็คือรวมแล้วได้ damage โบนัส 40%นั่นแหละ มากันที่ในส่วนของ Insight ที่ Insight 1 เมื่อเข้าการต่อสู้โดยมีตัวละครกายภาพตั้งแต่ 3 ตัวขึ้นไป ตัว Getian จะได้รับ Moxie 3 หน่วย แล้วก็ถ้าอยู่ในอาณาเขตของ a p r o s e f i Toll Skill Admonition จะเพิ่มอัตรา cri และความแรง cri อีก 20%ที่ Insight 2 เมื่อเข้าการต่อสู้จะได้รับ Attack เพิ่มอีก 5%ที่ Insight 3 ตอนเริ่ม turn จะสุ่มแปะ Debuff Shape of Bones ใส่ศัตรู 1 ตัวเป็นระยะเวลา 2 turn ตอนจบ turn ถ้าอยู่ในอาณาเขตของ a p r o s e f i Toll จะได้รับ Eureka 1 หน่วย ในส่วนของ Portrait ที่ P1 อาณาเขตจาก Ultimate จะเพิ่มระยะเวลาเป็น 4 turn จาก 3 turn ที่ P2 Insight 1 จะเปลี่ยนจากเมื่อเข้าการต่อสู้ โดยมีตัวละครกายภาพตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปจะได้รับ Moxie 4 หน่วย และในขณะที่อยู่ในอาณาเขต Apothecary Toll ขณะที่ใช้สกิล Admonition จะเสริมด้วยอัตรา cri และความแรง cri อีก 30%ที่ P3 เพิ่มความแรงของสกิล Admonition เป็นความเสียหายกายภาพ 150%ที่ P4 สกิล 1 O Bones ในระดับที่ 1 จะเปลี่ยนความเสียหายเป็น 160% P5 Insight 1 ในขณะที่อยู่ในอาณาเขตของ Apothecary Toll ในขณะที่ใช้สกิล Admonition จะเสริมด้วยอัตรา cri และความแรง cri อีก 50%ก็สำหรับในส่วนของ Portrait นั้นก็สามารถเล่นที่ P0 ก็พอหรือ P1 ก็โอเค เพราะว่าเพิ่ม turn ของตัวอาณาเขตทำให้ไม่ต้องคอยเขาเรียกว่าเก็บเกจ Moxie เพื่อกางอาณาเขตบ่อยๆนะครับ ส่วนใน P2 เนี่ยก็จะเป็นการลดข้อจำกัดเรื่องทีมว่าจะต้องเป็นตัวกายภาพ 3 ตัวเหลือแค่ 2 ตัวทำให้ลดข้อจำกัดเรื่องทีมได้นิดหนึ่งนะ Psychube ที่เหมาะกับ Getian ก็จะมีหลักๆนะครับ ก็จะมีของตัวเองก็คือตัว Psychube Same Old Story ก็เหมาะสำหรับ Getian ที่สุด แต่ก็มี Getian คนเดียวนี่แหละที่ใช้ได้นะ ซึ่งตัว Psychube อันเนี้ยก็จะเพิ่มความแรงของการโจมตีหมู่ในขณะที่อยู่ในสถานะ Channel แล้วก็อันเนี้ยก็จะวางขายตอนพร้อมที่ตัวเข้าเลยนะอันถัดมาก็จะมีตัวของ Blasphemer of Night อันนี้ก็จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีคนแปะสถานะ debuff ตัวอื่น เช่น Sweetheart Spare ตัวเดีย ตัวละครสายพิษ เช่นเจสสิก้าโซเทบี้แต่เจสสิก้าควรจะใส่ชิ้นนี้มากกว่าถ้ามีตัวของ Blasphemer of Night อยู่แค่ชิ้นเดียวนะ ตัวเลือกอื่นๆ จะเป็น Her Second Life กับ His Golden Duty ที่จะได้ค่า Attack สูงหน่อยช่วยเพิ่มความเสียหาย Genesis ได้อีกน้อยหนึ่ง หรือถ้าไม่มีอะไรใส่เลยก็สามารถใช้ที่มีตัวของ stat หลักเป็น Incantation ไหม เช่น Hopscotch Long Night Talk หรือว่าอย่างตัวของ Yearning Desire ก็ได้ ในส่วนของเพื่อนร่วมทีมก็เป็นตัวละครที่ใส่ทีมกายภาพอะไรก็ได้ ขอแค่มีตัวกายภาพตั้งแต่ 3 ตัวขึ้นไป เช่น จิ้วเหนียงซื่อ Getian บอลลูนปาร์ตี้ หรือจะเล่นในทีมพิษก็ได้เหมือนกันนะ ก็เป็นเจสสิก้า Getian โซเทบี้เป็นต้น ในส่วนของแนวทางการเล่นตัว Getian คือตัวนี้จะเป็นตัวละคร support ที่แนะนำว่าให้เอาไปเล่นในทีมกายภาพล้วน เพื่อให้สามารถใช้ buff อาณาเขตได้อย่างคุ้มค่า และยังสามารถทำให้ตัว Getian ได้รับ Moxie จากตัว Insight 1 อีกด้วย ทีนี้ในส่วนของยูเรกาเนี่ยจะได้มาจาก 3 แหล่ง อย่างแรกก็คือสกิล2นะครับที่เป็นตัวสกิล Channel ที่จะทำให้ได้รับตัวของยูเรกาตามระดับของ สกิลนะ อย่างที่ 2 ก็คือสกิล ultimate เมื่อไล่ปั๊บก็จะได้เลย3 Eureka อันที่ 3 ก็คือมาจากตัว Insight 3 นะครับ ก็คือถ้าอยู่ในส่วนของ buff อาณาเขตเนี่ย ก็ตอนจบ turn เนี่ยก็จะได้รับ Eureka 1หน่วย ทีนี้ตัวของสถานะ Channel เนี่ยจะคงอยู่ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่า Eureka ของ Getian จะหมดจะไม่เหมือนของจิ๋วนะครับ ของจิ๋วเนี่ยจะอยู่แค่ turn เดียว เพราะว่าเขาเขียนไว้เลยว่าอยู่แค่ turn เดียวของจิ๋วก็คือไล่แค่ทีเดียว แล้วก็ปล่อยยาวนะครับ ถ้า Eureka ไม่หมดก็ไม่ได้ต้องไล่ตัว Channel ซ้ำถ้าเราไม่ได้ต้องการ Eureka เพิ่ม gameplay หลักๆของตัว Getian เนี่ยก็จะมีแค่เรื่องว่าให้คอยแปะในส่วนของ buff Shape of Bones ใส่ศัตรูจากสกิล1แล้วก็ถ้าเกจ Moxie เต็มแล้วก็กด ulti เพื่อเปิดอาณาเขตนะแล้วก็กด Channel เพื่อไล่ damage เสริมเพิ่มเติมนะก็ทำแบบนี้วนไปก็ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่นี้แหละ แล้วก็สุดท้ายก็แนะนำว่าถ้าอยากจะใช้ตัวของ Channel ให้คุ้มๆ ก็แนะนำให้ไปกดหลัง Ultimate ก็ได้ครับ โดยสรุป Getian ก็จะเป็นหนึ่งในตัวละคร support กายภาพที่ถ้าคุณมีงบไม่มากนักก็สามารถข้ามได้ครับ แล้วก็ไปรอตัวละครใน patch ถัดไป แต่ถ้าคุณชอบก็สามารถเปิดมาเล่นมาใช้ได้เหมือนกัน เพราะเป็นตัวละครที่ดีอีกตัวหนึ่งเลย ส่วนใครที่คิดจะเปิดก็ขอให้ออกไวๆนะ เปิด 10 ออก 1 เปิด 10 ออก 2 อย่างนี้ <laughs> ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ได้ ตอนนี้เปิดระบบสมัครสมาชิกแล้วด้วยนะ สามารถมาเป็นผู้สนับสนุนกันได้ด้วย ขอบคุณครับ